สวัสดีครับพี่น้อง เอามื้อนี้อ้ายแสน มาพัทยาพี่น้องอยู่พัทยา มาชมยางเหรียญ
พู้น
ชายหาดพัทยาพี่น้อง
เขาอยู่กลางซอย
อยู่พัทยา พี่น้องพายาง บรรยากาศยามมื้อคืนยามมื้อแลง ชายหาดพี่น้อง บรรยากาศดี บรรยากาศดีพี่น้องพายางเลาะ ชายหาดพัทยาหาด เออเออ ฟังทางนี้เป็น ที่พักเป็นโรงแรมเนาะพี่น้อง อยู่พัทยาพี่น้องขึ้นนี่ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ นี่แหละของดีๆแล้ว ยังรอเรียนยัง นี่พี่น้อง หากินข้าวกินบุฟเฟ่ต์ของตามา ยังเรียนไปที่พัก ว่ามันบ่ไกลกันเลยยังเรียนไปสนอก บ่ไกลกันเลยยังเรียนไปพี่น้องเนี่ย บรรยากาศดี
อ้าวขึ้นมา
อืม บรรยากาศดีอยู่พี่น้อง
อย่างละ
บรรยากาศดีสนอก ย่างเรียนไป
เออเอาเอา
เออ
เอารถจอดแล้วไปไหม
เออลมดี นี่ขี่สองแถว พี่ห้องขี่สองแถว
พี่สาวไหมไล่สด
<laughs>
มันจะคู่กันเทยทางใดวะ
ขี่สองแถวก็ได้ อืม
เรียกว่าสาวพัทยาไหมอะไร
เออ ไปกัน
สายเดียว กำลังยางน้ำกวนเว้ยไทยเดียวกัน แล้วแบบยางน้ำกวนเด้อว่าตายกำลังยางจอบเบิ้งไผ่วะ
เออ บรรยากาศดีบรรยากาศดี
ว่าสาวพัทยา ไม่แค่ว่าไทยเดียวกัน อย่างละ
เบิ่งใส่หาดพี่น้องอาหารยามคืน
ย่างน้ำก้นกันเสีย
คนคนย่างเลาะเหรียญ
เออ
ฝั่งนี้ก็เป็น โรงแรมที่พักเนาะพี่น้องโอ้บรรยากาศดีเยอะ
ก็จะอัปเดตไหม
อืม
ต้องถ่ายที่เรา
สายซีกัดเลย
ผลวันเพ็ญ
ใช่ละ
คุยโทรศัพท์
ยังเลาะพี่น้องยังเลาะไป ซ้ำมัน ให้อาหารใหญ่พอดีฮอดที่พัก ใช่ละ ใหญ่พอดี ทีมงานหลายคน พูด ทางให้อาหารใหญ่
ไป
ให้ยางรอเหรียญริมหาด จอมเทียนพัทยา
ฮัลโหล ทำไร ทำไร เรา ไป
เรากินอิ่มกำลังเดิน หนูอยู่ไหนอ่ะ หนูอยู่ไหนคะนะโอ้ หนูอยู่ไหนคะนะ อะไร
โอ้ย ฮอดที่พักแล้วพี่น้อง ย่างมาจน กินมาอิ่มย่อยพอดีฮอดฮอดของพัก ย่างเลาะเหรียญมาพี่น้อง ฮอดหม้องพักแล้วเนี่ย ไปยัง
ไปละเนี่ยพอแล้วเลย ไป
โรงแรมหยังก่อนนี่เฮา
เบบี
เบบีชพะนั่นพี่น้องเอ้ย เบบีชรีสอร์ทจอมเทียนพะนะพี่น้องนี่อันนี้ล่ะนอนอยู่นี่ล่ะมื้อแลง มื้อแลงนอนนี่ล่ะผู้ใดอยู่ใกล้ๆก็มา เยี่ยมมายามแม่แสนเด้อ
ให้มันได้
พี่น้องเฮาก็ได้
นี่แม่ให้มันได้เบิดตึก
นอนนี่ล่ะคืนนี้ นอนจักสองคืนพุ่นล่ะพี่น้อง เนี่ย ฮอดแล้ว เอามันแม่นบ่ล่ะแม่
แม่น
บ่หลงซะละ <laughs>
เอาคือผิวจั่งซั้น
เพิ่นถ่ายรูปอยู่หั่นเด้
หน่อยแล้วมันโทรหาบ่
หึ
เมื่อยแล้ว
โอ้เทียนคืองามแท้เทียน โอ้บรรยากาศดีโรงแรมหรูอยู่ ย่างขาลากเหี่ยแตกเหี่ยแตนพี่น้องโอ้กว่าสิฮอด ย่างเล่นมา มานั่งพี้ดอก นั่งท่านั่งเซาเมื่อยจักคราวก่อนจั่งสิขึ้นห้อง เซาเมื่อยก่อนพี่น้อง <coughs>
บ่เฮ็ดบ่ได้ถือบ่ได้
โอ้ย เอา คืนนี้นอน พัทยาล่ะพี่น้องเอา ฝากพี่น้องส่ำนี้ล่ะครับคลิปนี้ครับ นอนพัทยาสองคืนพี่น้องเอาฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับ